วันนี้มาดูบริษัทแม่มดออนไลน์กันนะคะ ที่คลองหลวงปทุมธานีค่ะ หลายๆคนบอกว่าครูหนิงจะทำให้มั่นคง แล้วก็จะช่วยคนไทยในระยะยาวใช่ไหม ไม่เทไม่ทิ้งจะดูแลกันไปจนเกษียณใช่ไหม ครูหนิงพามาดูหลักฐานค่ะ ลงทุนเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ ล้านนะคะ ในการก่อสร้างสถาบันและก็โรงเรียนสอนออนไลน์ ซึ่งมีทั้งห้องประชุมมีสตูดิโอถ่ายงาน แล้วก็ยังมีห้องสัมมนาเนรมิตบริษัทเป็นอาคารสามชั้นค่ะทุกคนเตรียมพร้อมรอที่จะสอนสำหรับคนที่อยากจะมีอาชีพและอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากในบ้านค่ะ เราทำบ้านเป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นบริษัทแล้วก็เป็นโกดังสต็อกสินค้า แล้วก็ขยายตลาดใหญ่ขึ้นส่งออกไป สี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยได้รับการตอบรับมากๆ ก็เลยคิดว่าจะต้องมีโรงเรียนสอนทีมงานค่ะ สอนกันครบวงจรมั่นใจได้เลยค่ะว่าแบรนด์แม่มดออนไลน์อยู่คู่คนไทยยาวนานแน่นอนค่ะ